ครับอะโวคาโด
It's cold, eh?
สตรอเบอรี่
Hey.
ก็มีนะครับนี่ท่านน้ำอ้อยปั่นครับ น้ำอ้อยคั่น สวัสดีครับกับแม็กนั่มคนมักม่วนครับสำหรับวันนี้ เวลาตอนนี้ตอนเจ้านะครับ เวลา จะ7 โมงเจ้าครับ วันนี้ปามาพอกาด ตลาดนัด Sunday Market ครับ ในประเทศออสเตรเลียรัฐควีนสแลนด์ เมืองบันนาเบิร์กครับ ว่ามีอย่างพ้องว่าฝรั่งขายไอ้อย่างพ้องนะครับ เหมือนบ้านเฮาครับ มันเป็นตลาดนัดทุกๆวันอาทิตย์ครับ อันนี้นะจะเป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ เนี่ยครับ มีผักดอกไม้ ขายเหมือนบ้านเฮาครับ ของผักกาด เออฟักปังมีฟักปังครับ มีฟักปัง มีใบค่อนก้อม จะไคร้ครับ นี่ครับนี่ผักปังสองมัดครับ โหระพาเนี่ย
เอาป้อมนี่หยังเอาว่ะ
โอ้โห เยอะแยะครับตลาดนี้ครับ ที่เป็น นี่เป็นตลาดนัด ขายผักขายอย่างนี้ครับ ทุกๆวันอาทิตย์ เขาฮ้องว่า Sunday Market นะครับ
แล้วมันทำอะไรกันนี่
ฮะ ฮัลโหลบอง Good บอง นี่ครับ นี่เป็นคนไทยขายของครับ
จ้ะ250เหมือนกันจ้ะเป็น750มีถุงไหมคะ ไม่มีถุงพี่ให้
เต้ตัวนี้
750 ทอน12
ของจักไคร้
10
ตลาดเนี่ยนัดนี้ฝรั่งได้ก็มาแอ่วครับ นี่เป็นโรงเรียนครับอันนี้สถานที่เป็นโรงเรียนเนาะ เป็นโรงเรียนแล้ว เขาก็จะมาขายของทุกๆวันอาทิตย์ มีทุกอย่างครับ แน่ๆได้ละ ผักปัง ผักจี ผักจีใบ พลู ยอดมะระ มะระแมว สิ นี่ครับปะ สั่งหนูครับสวัสดีครับ
สบายดีอยู่
สวัสดี สวัสดีผู้บ่าว YouTube
คือว่า
มาใด
อ๋อ
หนักกำลังคืนนี้
แต่คืนนี่
จะคือลำรับนอนเลยมาเพ่เลย
เออ
ยิงยาวเลยวะ
บ่นอนหากนมาฮอดเหมือนกันนั้น
มานอนโรงแรมวะ
นอนโรงแรม
แล้วพักอยู่ไหนเนี่ย
มานะ
นะครับ เจอ คนรู้จัก เจอ FC ที่สังนุครับที่เนี่ยการด้วยกันมา ต่างคนต่างขึ้นมาควีนสแลนด์ครับเพราะว่า เมลเบิร์นมันหนาวงานมันก็น้อย ก็เลย พากันย้ายมาเพ่กันหมดเนาะ เนี่ยมันมีจำพวกนี้ครับ ตาเดินตลาดกันเนาะ ตลาด Sunday Market อันนี้ซื้อสองมัดสองมัดต่อใด
สามารถ
สามมัด
750
สามมัด7ดอล50ครับผักปัง7ดอล50กาตกอยู่ ประมาณ สามมัดก็100ปลายปล่อย200ครับ <laughs> ผักปังสามมัดจะ200เหรอ จะไข่ เอามาละไปหัวเหรอ ไปต้มซุปอ่ะหนาวหนาวกินไม่เจ้าเลย
พอร้านไทย
ไปพอร้านเพิ่งก็ได้ พอร้านไหนก็ได้ จะเป็นพวก ของเล่นของยัง เพราะว่าโดนัทอันนี้ล้ำอย่ากินกับโดนัท
ไหน ไปว่าลำ
ก่อนเขาก็ซื้อกี่โลอ่ะ
ไม่ไป
ครับ ครับ นี่ก็จะเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง มาถึงตะวันนี่แทนที่ซื้อพักอย่างมากอะ ซื้อลูกเมลเบิร์นมากอะ มาซื้อเพ่อยู่
มาไกลไปเลยเอาเบล
แน่หรอ
ฮะ
แน่หรอ
มันไปหนาวมันไปเป็นอย่างซื้อลูกเมลเบิร์นมาไปหนาวอย่าง
ทั้งหนาวทั้งฝน ทั้งหนาวทั้งฝนไอ้
ฮะ เน็ตกับ
โอ้ YouTube เนี่ยไปลงช่องไหนเนี่ย
แม่น้ำคนมากมวน
แม็กน้ำม่วน
แม็กนั่มคนมักม่วนครับ
มักน้ำคนมักม่วนเนาะ
ติดตามด้วยนะครับนี่จะไปเอาหาบ้านนะ
อันนี้ FC ครับ FC แม็กนั่มคนมักม่วน
นี่จะ ไปเอาหาบ้านนะ
โอเคเดี๋ยวป้ากัน
เนี่ยยังกิน
โอ้โหเลยนะ
เนี่ยยังกินซู
มีกินงัว
งัวปุหลวงกันบ่บุ๊บงัวปุหลวงกันบ่ นี่ครับ อะโวคาโดนี่ ครับอะโวคาโด
เข้าได้
สตรอเบอรี่ ก็มีนะครับนี่ท่านน้ำอ้อยปั่นครับ น้ำอ้อยคั่น มัน
มันก็คนยังไงอะ
จัด ตลาดนัดก็มีนะครับ
ไอ้เอาเครื่องมือไปก่อนนะ
เลยมันเอามันไปเผาครับ เหมาะ นี่ก็ฝากคนรู้จักผมแล้วนะครับ สวัสดีครับผู้หลวง โอ้โหนี่เจอคนสวยด้วย ได้อะไรเนี่ย
นี่ละค่ะ
ตัวก้นกับพริกบ้านนะกะ
ป่ามันกำลังเข้าแต่มันมีที่ยืน
มันน้ำมันนัก
มากับน้ำเนี่ยป่าเนี่ย
น้ำมันนัก ผู้หลวงมาซื้อของครับนี่ครับ นี่ก็ FC แม็กนั่มคนมักม่วนครับ
This one is 8.
Yes, ma'am.
345.
นี่ครับมันก็มีหมดครับกาดนี่ สวัสดีมาร์เก็ต เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับได้พักเมื่อกี้ยัง หนาวครับในรัฐควีนสแลนด์ช่วงนี้ความจริงนี่มันจะร้อนแล้วนะแต่ช่วงนี้บอกว่าอากาศ มันเป็นจะหนาวครับผม ครับกลับแล้วครับได้ เตดกล้วยเตด บัตทัว อย่างนี้เสี่ยงประมาณ10เหรียญครับ10 ดอลลาร์ประมาณ200ปลายเดือนนี้ก็กลับบ้านแล้วครับง่ายกินเจ้า ครับขอฝากติดตามช่องแม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย